ครับก็กราบสวัสดีชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตาม Facebook ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นาสตรี Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้นะครับก็จะมาในเรื่องของระบบรางรถไฟกันอีกแล้วนะฮะรางรถไฟในงาน HO Scale นะครับ ก็ผลพวงมาจากผู้ชมนะครับ ผู้ชมและผู้ติดตามนะฮะหลาย ๆ ท่านแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ในกรณีที่ มีผู้ที่ติดตามนะครับใช้ราง ของ Bachmann นะครับ ซึ่ง Bachmann เนี่ยคือผมใช้อยู่นะฮะ ก็รางเนี่ยรางของ Bachmann เนี่ยจะเป็นลักษณะสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวสันรางนะครับ แล้วก็หมอนพลาสติกแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัว ที่เป็นรองหมอนอีกทีที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ นี่คือรางของ Bachmann มันลักษณะการถอด เขาเรียกว่า easy track รุ่น Easy Track คือแน่นอนครับมันง่ายต่อการต่อ Connect นะครับ ไม่ต้องเชื่อม ไม่ต้องบัดกรีนะฮะ ถ้าเป็นกรณีของ Flex เนี่ยมันจะมี Joiner ที่เป็นราง เฉพาะรางแล้วก็ตัวหมอนสีดำๆเนี่ยครับเดี่ยวๆเลย โดยที่ไม่มีไอ้พลาสติกตัวนี้นะฮะ ตัวนั้นเนี่ยจะยาวมากยาวแล้วก็เวลาต่อเวลาเนี่ยเนี่ยต้องใช้ joiner แล้วก็ บัดกรีช่วยนะครับ นั่นคือส่วนของ Flex นะฮะ นั่นคือนั่นคือข้อข้อเสียของมันก็คือต้องมานั่ง ตั้ง joiner แล้วก็ต้องมาบัดกรีแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องนะครับ เสียบใช้ได้เลย ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แต่ทีนี้นะวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ อ่าตำแหน่งที่เป็นรางสับนะครับ สับซ้ายสับขวาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มามีผู้ชมบางท่านเนี่ย เกิดปัญหาว่าเวลาที่แบบสับหลีออกไปแล้ว แล้วตกรางนะครับ มีรถขบวนรถตกรางแก้ปัญหายังไง ซึ่งผมมีนะครับ ผมเคยเจออยู่นะ เดี๋ยวจะเบื้องบอกเบื้องต้นว่า เวลาวิ่งมาแล้วสับออกไปแล้วเนี่ย บางครั้งก็ออก บางครั้งก็ตกราง เดี๋ยวมีวิธีแก้นะครับวันนี้ แล้วก็เรื่องของอ่า ตำแหน่งตกล่องไฟนะครับ ถามว่าตำแหน่งตกล่องไฟอยู่ตรงไหน อยู่ตรงหัวตะเข้ครับ หัวตะเข้ของ Bachmann เนี่ย จะเป็นโลหะนะฮะ เป็นอ่า เป็นนิกเกิลเลยนะฮะ เป็นนิกเกิลเลย เหมือนกับตัวรางเลยครับชนิดเดียวกับกับตัวสันรางเลยที่เป็นโลหะตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าในในใน งาน HO Scale เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปหรือจะเป็นรถอเมริกานะครับ จะมีรางตัวนี้เนี่ย เป็นตัวเป็นสื่อนำไฟฟ้าอยู่ในรางนะครับ อยู่บนรางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวิ่งไปแล้วหัวตะเข้เนี่ยมักจะเกิดอาการตกล่องไฟ ภาษาผมนะคนอื่นจะเรียกไงผมไม่แน่ใจนะ แต่ภาษาผมจะเรียกว่าตกล่องไฟ ตกล่องไฟยังไงก็คือวิ่งไปแล้วปุ๊บ มันเกิดการชะงักหรือหยุดไป ในกรณีที่เป็นรถ Lok Pilot หรือเป็นของ สึนามิระบบสึนามิซาวนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาจะไม่มี capacitor ถ้ามีถ้าถ้าจะมี capacitor คือจะเป็นล็อกล็อกซาวนะครับ เป็นพวกล็อกซาวพวกอ่า บรอดเวย์นะครับบรอดเวย์ลิมิเต็ดพวกพารากอนโฟพารากอนสามพวกนั้นนะครับ สามารถที่จะวิ่งไปได้โดยที่ตำแหน่งที่ตกรางนั้นมันเพียงเพียงแค่เสี้ยววินาทีนึง พอรถวิ่งผ่านไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงครับ แต่ถ้าเป็นรถที่ไม่มี capacitor ตรงนี้เนี่ย พอวิ่งไปถึงตำแหน่งนั้นแล้วปั๊บเนี่ย มันจะมีจังหวะที่ไฟมันวุบหายไป หรือไม่ก็ดับไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีแก้เบื้องต้นเราจะแก้มันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับตำแหน่งหัวตะเข้ที่ว่าเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะฮะ นะฮะหัวตะเข้นะครับก็คือเป็นจุดนี้นะครับ ในของ Burgman เนี่ยเดี๋ยวผมแกะตัวอย่างมานะครับมีตัวอย่างให้ดูใกล้ๆในของ Burgman นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือเป็นสุดเป็นจุดอ่าสับสวิตช์นะครับนี่ก็คือว่าเป็นสับซ้ายนะครับสับออกซ้ายไปนะครับ นะเขาเรียกว่าอ่า turn right เอ่อ turn left นะครับสับออกซ้ายออกไปนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของหัวตะเข้เนี่ย ถามว่าใน Burgman เนี่ย มันจะสามารถ พูดว่าไงดี มันจะสามารถที่จะทำงานโดยสมบูรณ์แบบและมีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับ โดยหัวตะเข้ตัวนี้มันจะทำงานสัมพันธ์กับตัวสับสวิตช์ตัวนี้ นะครับ ฟังไม่ผิดนะฮะหัวตะเข้ตัวนี้มันจะทำงานสัมพันธ์กับตัวสับสวิตช์ตัวนี้ ถามว่าสัมพันธ์กันยังไงนะครับ หลายท่านที่เล่น Burgman นะครับ อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าข้างใต้มันเนี่ยมันจะมีสายอยู่เส้นหนึ่ง นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น อ่า solenoid solenoid ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนสามสายแบบนี้นะครับ ก็คือไปต่อกับบล็อก control เวลาสับไปแล้วเนี่ยมันจะดีดซ้ายดีดขวานะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็น solenoid นะฮะตัวนี้นะเป็นเป็นคอยแม่เหล็กนะครับ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ให้ดูตรงนี้นิดนึง นะ จุดนี้เนี่ย มันจะมีจุดรับไฟเห็นไหมครับ สาย สองเส้นนี้ สายสองเส้นนี้นะครับ มันคือสายที่จะรับ ไฟไม่ซ้ายก็ขวานะฮะ ไม่ L ก็ N นะครับทำไมผมถึงแทนด้วย L ถึงแทนด้วย N เพราะว่า หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าในในงาน HO Scale เนี่ย ไฟฟ้าที่จ่ายมาในรางเป็นไฟ เอ ซี นะ ขนาด สิบห้าถึงสิบหก โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะ นะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะมาจับจุดนี้นะครับ นะจับซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับ ลักษณะของงานไฟฟ้ามาอีกแล้ว ผมตั้งเป็นแบบมีเสียงนะฮะ มีเสียง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองดูนะว่า ผมจิ้มไปเส้นไหนเนี่ย มันจะต้องดังนะฮะ อ่ะ นี้ผมมีจอยเนอร์อยู่ ผมแตะจอยเนอร์ตัวนี้ แตะตัวนี้ แล้วลองจิ้มดูนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้อีกหนึ่งเส้น เห็นไหม อันนี้ผมมาจับอีกอีกฝั่งแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งเดียวกันนะ อ่ะ นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ในส่วนของตัวรางสับตัวนี้นะครับ มันจะทำงานสัมพันธ์กับหัวตะเข้ตัวนี้ ณ ตอนนี้เนี่ย รางตัวนี้สับไปในทางตรงอยู่ เพราะฉะนั้นหัวตะเข้จะต้องดัง อืม แต่ที่ไม่ดังเนี่ย ผมน่าผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเกิดจาก ในนี้หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองวัดดูก่อนนะ อ่ะนะครับ เนี่ย เนี่ยคือนี่คือนี่คืออีกหนึ่งปัญหานะฮะ เนี่ยคืออีกหนึ่งปัญหาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ ในส่วนของหัวตะเข้ตัวเนี้ย มันก็จะมีบางครั้งเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า ไฟเนี่ยมันไม่มาจ่ายตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือ นั่นก็คือปลั๊กตัวนี้มันเกิดความเสื่อม ในนี้นั่นเองนะฮะ ถามว่าวิธีแก้แก้ยังไง ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแก้ยากนะครับ แก้ยาก เพราะว่าถ้ารางมันลงไปในลักษณะนี้แล้วเนี่ย มันจะต้องรื้อมาทำนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันแก้ลำบากนะครับ แต่ผมก็จะมีวิธีการทำให้มัน ใช้งานได้โดยที่แบบ ชั่วแวบหนึ่งนะครับ ที่โดยที่ไม่ไม่ทำให้รถหยุดชะงักกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เรากลับมา ทีนี้เรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ผมเปิดฝาเรียบร้อยนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ มันจะมีอยู่วิธีเดียวนะครับในการนั่นคือการเปิดฝานะครับสำหรับคนที่เอ่อ สำหรับคนที่ เล่นรางของ Bachmann นะฮะที่เป็นระบบ สับแบบ solenoid แบบนี้นะ สิ่งที่เราเห็นในนี้คืออะไรครับ คือ ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวสวิตช์นะฮะถ้าลองดูดีๆนะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ นะตัวนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนนี้ ส่วนนี้เนี่ย เป็นส่วนที่ไปเชื่อมต่อกับหัวตะเข้ นะฮะหัวตะเข้ที่ที่เราที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าจุดต่อมันอยู่ไหนฟังเสียงนะครับฟังเสียงเอานะ จุดต่อมันคือเส้นไหน เส้นกลางเห็นไหมครับเส้นนี้นะณตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เราเห็นอยู่ นะครับก็คือณจุดนี้ เส้นนี้ นะครับเราจะวัดกันว่าเส้นนี้มาจากไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวนะ เส้นนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อ่ะเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นไหนเอ่ย อ่ะเป็นเส้นอ่าเป็นเส้นฝั่ง เส้นนี้นะครับก็คือ ตรงที่เป็น joiner นี่นะ นะทีนี้เนี่ยเราจะมาดูวิธีการ ว่าเราจะแก้ให้มันเนี่ยใช้งานได้เนี่ย โดยที่ไม่ให้รถไฟมันตกร่องอะทำยังไงนะครับ เราก็ลองจับที่ตัวนี้เลยนะครับแล้วลองวัดที่เส้นนี้ดู เห็นไหมครับ มันมามั่งไม่มามั่งเห็นไหม อ่าอ่าน่ะน่ะ คือมันไม่สม่ำเสมอเห็นไหมฮะพอไม่สม่ำเสมอแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวลาเราสับตัวนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ย โซลนอยด์ยิงปั๊บ มันก็จะดีดกลับมาฝั่งนี้เห็นไหมครับถ้าเกิดเราดีดไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ ตัว ตัวเฟืองตัวนี้มันจะทำหน้าที่สับ ให้ตัว ก้านตัวนี้มาดีด ให้ตัวนี้สับซ้ายขวา เห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยพอสับมาตัวนี้ปั๊บจากตอนแรกที่แตะอยู่ฝั่งนี้ มันก็จะย้ายมาแตะอีกฝั่งหนึ่ง นั่นหมายความว่า เราลองมาวัดกันดูว่า จะเป็นจากตอนแรกที่เราวัดเมื่อกี้นี้เส้นนี้ถูกไหมครับ มันจะต้องเป็นเส้นนี้ แต่ตอนนี้เส้นนี้ มันไม่ทำงานมันไม่ดังเนื่องจากตัวนี้ครับ มันไม่คอนเน็กกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมแตะที่ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองวัดดูดิว่ามันจริงไหม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝั่งนี้นั่นคือรางฝั่งนี้นะครับรางฝั่งที่ไม่ใช่ joiner นะฮะ เมื่อกี้นี้คือเป็นรางฝั่ง joiner ถูกไหม อ่ะ ถามว่าวิธีแก้แก้ยังไงครับ เพื่อนๆเห็นทองแดงนะครับ ครับ เพื่อนๆเห็นทองแดงตรงนี้อยู่แล้วถูกไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้วิธีการ เอาคัตเตอร์ง่ายๆเลยครับ คัตเตอร์หรืออะไรก็ได้ครับ มาขัดมันนะครับ ฝั่งนี้ด้วยเช่นกัน สองฝั่งเลย ยังไม่ดีขึ้นมากนะครับ ยังไม่ได้ดีขึ้นมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น เห็นไหม ถ้ายังไม่ดีขึ้น ขัดไปครับ ขัดต่อไปฮะ อ่ะ ทีนี้ลองใหม่ แตะที่เดิมนะครับ อันนี้เบื้องต้นเอาทีละข้างก่อนนะ อ่ะ เห็นไหมครับ ดีขึ้นแล้ว เห็นไหม ดังยาวนะครับ ทีนี้ลองสับมาอีกฝั่งหนึ่ง อืม มาอีกฝั่งนี้ มาแตะฝั่งนี้ แล้วจิ้ม เห็นไหมฮะ จากตอนแรกที่ไม่มีเสียงเลย ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว ฝั่งนี้จะยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ ขูดต่อไปครับ หลายคนอาจจะรู้ถึงเทคนิคตรงนี้แล้วก็ ก็ข้ามไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองนะครับ ก็ สำคัญคือคนที่ ที่ประกอบลง layout ไปแล้วนะครับ แล้ว แล้วนะ แล้ว ไม่อยากจะรื้อก็ต้องเรียนตามตรงว่า ก็จะยากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่รื้อนะ ก็ต้องไปใช้พวกล็อกซาวเอาอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ดีดกลับไปฝั่งนี้เหมือนเดิม ทีนี้กลับมาจิ้มที่เดิมเลยฮะ เห็นไหมครับ อืม อ่า เป็นศูนย์โอเคนะ นี่คือ นี่คือในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ นะฮะ เห็นไหม ในมิเตอร์ผมเนี่ยก็จะนั่นนิดนึง อ่า โอเค ขยับดีขึ้นแล้วฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง โอห์มนะครับ ก็จะมีค่าความต้านทานบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ เดี๋ยวต้อง ต้องอาศัยว่าสับ สับไปสับมาบ่อยๆ ก็จะดีขึ้นนะครับ นี่คือวิธีแรกในการแก้ปัญหาในเรื่องของหัวตะเข้นะครับ อืม โอเค เมื่อผมประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปแล้วนะครับ สำคัญคือแจ็คตัวนี้เนี่ย เขาจะมีมาให้นะครับ ใน ในตอนแรกที่ซื้อมาตอนแรกตัวนี้เขาจะไม่ได้เสียบไว้ให้นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราเสียบไว้ในกรณีนี้เนี่ย ตัวนี้นะครับ ถ้าเราสับ สับปุ๊บเนี่ย แล้วรถไฟมาทางนี้ รถไฟที่วิ่งมา มาทางนี้นะครับ ผ่านหัวตะเข้ตรงนี้คือปกติ ก็จะไม่มีการช็อตอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ารถไฟมาทางนี้ แล้วเรายังสับอยู่ในฝั่งที่เป็นสับไปทางซ้ายอยู่ รถไฟวิ่งตรงมา มาเหยียบตรงนี้เข้าช็อตนะครับ ระบบก็จะตัดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครไม่อยากจะ ให้มันตัดหรือมันช็อต ก็ปลดตัวนี้ออกนะครับ ในส่วนของ Bachmann นะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมเสียบไว้เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เวลาวิ่งเนี่ย รถมันจะตกร่องไฟ มันจะเกิดการชะงักได้อะไรได้นะครับ ตรงนี้คือทำให้เกิดความต่อเนื่องของ ของ เอ่อ กระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อ เมื่อเราแก้ไขไปแล้วนะครับ อ่ะ ลองวัดดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ อืม ก็คือว่าตรงนี้ไม่ค่อยใจนั่นเท่าไหร่นะฮะ แต่เนี้ยคือดีขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ ค่าความต้านทานมีอยู่นะครับ มีบ้าง แต่ว่าถือว่าน้อยมากนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ อ่า ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดห้า โอห์ม อยู่ประมาณนี้นะครับ พอเราสับมาฝั่งนี้ดูซิจะเป็นยังไง จากตอนแรกที่เราแตะฝั่งนี้เราต้องมาแตะฝั่งนี้นะครับ อืม อ่ะ โอเคนะฮะ อยู่ที่ สิบ โอห์ม ก็ถือว่ามีค่าความต้านทานอยู่ แต่ใน ในกระแส เอ ซี เนี่ย มันก็จะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ อืม นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่คือการแก้ไขแล้วนะครับ นี่คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นสำหรับรางหัวตะเข้นะฮะ ทีนี้มาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่เรียกว่า เอ่อ เวลาที่มี เอ่อ ผู้ติดตามนะครับ ท่านหนึ่งนะฮะ ถามผมมาว่า เวลาที่รถวิ่งเข้าจุดเนี้ยนะครับ จะเป็นรางสับหลีกซ้ายหลีกขวาเนี่ย เข้าไปในลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ย รถไฟจะชอบตกราง ถูกไหมฮะ จะชอบตกเสมอนะครับ ให้ดูจุดนี้ก่อนครับ ตัวนี้ ตัวรางรับบางใบล้อเนี่ยนะครับ จุดเนี้ยต้องบางมาก ซึ่งอันเนี้ยผมแก้ไขไปแล้วนะครับ Bachmann เนี่ย ทำจุดนี้มาเนี่ย ตอนแรกค่อนข้างหนานะครับ หนามาก หนาชนิดที่ว่าพอบางใบเข้ามาถึงตรงจุดนี้แล้วปุ๊บเนี่ย มันไม่ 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 เขาเรียกอะไร มันไม่ ทำให้บางใบเนี่ยเข้าไปในร่องนี้ มันไม่เข้าไปในร่องนี้นะครับ แต่มันกลับ ดีดตัวนี้ออก ดีดออกเลย แล้วมาลงร่องนี้ พอลงร่องนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ตกรางฮะ ถูกไหมฮะ พอมาลงร่องนี้ปุ๊บ เป็นลักษณะนี้ ตกราง วิธีแก้ของผมก็คือ คัตเตอร์เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็น nickel silver ก็คือเป็นเงิน เป็นเงินนะครับ เอ่อ เท่าที่ผมลองดูเนี่ยเป็นเงินแท้นะ เป็นเงินแท้ไม่ ไม่ ไม่ได้ชุบนะฮะ หลังจากที่ผมขัดมาได้สักพักหนึ่ง แต่มีหัวตะเข้เนี่ยที่เหมือนจะ เหมือนจะชุบนะครับ เหมือนจะชุบ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเป็นสำริดหรือทองแดง แต่น่าจะเป็นทองแดงนะ มี มีหัวตะเข้เนี่ยที่ชุบมานะครับ ถ้าลองดูดีๆเนี่ย มันจะมีสีของทองแดงโผล่มาให้เห็น นะ อันนี้คือชุบนะครับ ชุบเงินมา แต่ส่วนของรางของ Bachmann ตัวเนี้ยไม่ได้ชุบนะครับ อันนี้คือเงินแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันสามารถนิ่ม มันจะนิ่มกว่าคัตเตอร์ ให้เอาคัตเตอร์นะครับ ปาดลงไปอย่างนี้ ปาดไปเลยครับ ปาดแบบแรงๆเลย มันจะหลุดออกมาแบบ ให้เราเห็นนะฮะ แต่ก็ไม่ ไม่ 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 ไม่แบบ ไม่จิกลึกมากนะฮะ เอาแค่ ให้ตัวเนี้ยมันบางลง พอบางลงได้ขนาดเท่านี้ปั๊บเนี่ย คือชนิดที่ว่าคมเลยนะครับ ก็กลายเป็นว่าถ้าเอามือลูดก็อันตรายนะ ก็บาดมือเราได้นะฮะ แต่ว่าพยายามอย่าไปลูดมันนะครับ นะ ก็คือต้องบางลักษณะนี้เลย เนี่ยขูดไปเลยฮะ ให้บางไปเลย คัตเตอร์คมๆเนี่ยแหละครับ เห็นไหม เนี่ยหลุดแล้ว เห็นไหมฮะ มันเป็น มันเป็นเงินนะ มัน มันเป็นเงินแท้นะครับ เพราะฉะนั้น feeling มันจะคล้ายๆ คล้ายๆทองอะฮะ พอเอาคัตเตอร์ขูดไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะหลุดมาแบบนี้เลย แล้วมันก็จะบางลง พอบางลงปุ๊บ บางใบวิ่งมา มันก็จะผ่านไป โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ นี่คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นสำหรับ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น ตกร่องไฟหัวตะเข้นะครับ แล้วก็จุดที่เป็นจุดสับรางตัวนี้ จุดเขาเรียกว่าจุดรับบางใบนะฮะ ผมก็ นี่คือวิธีการแก้ไขของผมในเบื้องต้นนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อีกจุดหนึ่งนอกจากที่มีหัวตะเข้นะ ก็จะมีเรื่องของตัว รางรอยต่อตัวนี้ครับ ที่เป็นตัวรับบางใบตัวนี้ นะ ที่เป็นตัวแหลมเลยเนี่ย นะ จุดเนี้ยไฟชอบหายนะครับ พอไฟชอบหายปุ๊บเนี่ยนะ เกิดสมมุติว่าหัวตะเข้ ไฟไม่ต่อเนื่อง แล้วรถล้อ ล้อหน้ามาตกตรงนี้อีก แล้วไฟตรงนี้หายอีก หัวตะเข้หายอีก รถก็ชะงักได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีแก้ของผมนะครับ ก็คือ จะใช้ลวด นะฮะ บัดกรีลงไปอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ รับไฟจากรางฝั่งนี้ แล้วก็จะเป็นจุดหมุนตรงนี้บางทีจุดหมุนตรงนี้มันไม่ติดกันนะครับ มันไม่ มัน มันไม่สัมผัสกัน ผมก็จะแก้ปัญหาด้วยวิธีการเอาลวดนะครับ บัดกรี ไปแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ต้องให้ตัวได้ เห็นไหมครับ นะฮะ นี่คือในส่วนนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการวัด วัดไฟกันนะครับว่า แรงดันเนี่ยที่บอกว่าเป็น เอ ซี เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ on controller มาแล้วนะครับ เสียง เจ้า เอส ดี หกสิบ อี ตัวนี้ก็ติดนะครับ หกเก้าสองศูนย์ นี่ก็ดังขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันเป็นไฟ เอ ซี จริงไหมนะครับ ผมตั้งไปที่ย่าน เอ ซี นะ หกร้อย โวลต์ เอ ซี เลยนะ เป็นสัก หกร้อย โวลต์ จริงๆไม่ถึงนะครับ จิ้มอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ แรงดันไปที่ สิบหก สิบเจ็ด โวลต์ สิบเจ็ด โวลต์ เอ ซี นะฮะ ทีนี้ลองมาดูกัน ลองมาดูว่าหลังจากที่แก้ไขเรื่องหัวตะเข้ไปเป็นไงบ้าง อันนี้ในส่วนของที่ติดรางที่ใช้งานได้ปกตินะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็จุดที่เป็นรอยต่อที่เป็นลวด ถ้าเกิดใช้งานได้ต้องเป็น สิบเจ็ด โวลต์นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคนะ นี่คือวิธีวิธีการแก้ ในเรื่องของ อ่า ไม่ว่าจะเป็นหัวตะเข้หรือจะเป็นตัว อ่า จุดรับบางใบจุดนี้นะครับ เขาเรียกว่าจุดสวิตช์นะ จุดสับเนี่ย สับซ้ายสับขวาเนี่ยนะครับ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับ อีกนิดนึงฮะ ลวดที่ที่ใช้ยึดกับ ที่ใช้เอ่อเชื่อมระหว่างตัว ตัวท่อนรับบางใบกับตัวรางหลักนะครับ ผมจะใช้เป็น wire wrapping ขนาดเท่านี้นะครับ ก็คือผมอันนี้ผมไปเดิน สั่งที่บ้านหม้อมานะฮะ ขนาดของลวดมันจะเล็กมากนะครับ เล็กมากแล้วก็ให้ตัวได้ดีนะฮะ นะฮะ ก็จะเล็กประมาณนี้เลยนะครับ มันคือ wire wrapping นะครับ เอ่อ ที่ ที่ร้านขาย อุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ผมว่าน่าจะมีนะฮะ ถ้าใครสนใจนะ แต่ผมว่าที่ชัวร์สุดคือบ้านหม้อนะครับ บ้านหม้อมีขายเยอะมาก ม้วนหนึ่งค่อนข้างที่จะแพงด้วยนะ ม้วนนี้ที่ผมซื้อมานี่อยู่ที่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ เกือบสองร้อยได้นะครับ ม้วนนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างยาวอยู่นะครับ นะฮะ และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นรางหัวตะเข้นะฮะจุดที่เป็นรถไฟที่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 ผมเรียกว่าตกล่องไฟนะครับ มันจะมีจุดที่หายบ่อยๆ ก็จะเป็นจุดนี้แหละครับ แล้วก็ การแก้ไขนะครับในจุดที่เป็นจุดรับบางใบ ในส่วนที่เป็นจุดสับรางนะครับ หลายๆท่านที่ สงสัยและรอดูอยู่ก็ก็น่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขของผมเบื้องต้นนะฮะ ในส่วนของราง Bachmann นะ ในรางของรางเฟกพวกยี่ห้ออื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะนะนะฮะ ใน Street Channel นะครับ หาทำมันไปเรื่อยครับ Street HO นะครับ ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ ในตอนหน้าใน Street HO เราจะมาทำอะไรกันอีก จะเป็นรีวิวรถจักรหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงฝาก สาย HO Scale ติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ